รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Bike Side Stories ปั่นเปิดโลก เสาร์นี้ Bike Side Stories ปั่นเปิดโลก น้ำตาลและคริสตี้จะพาเพื่อนๆไปปั่นเลาะรอบเมือง Sydney เส้นทางจะน่าประทับใจแค่ไหนตามน้ำตาลและคริสตี้ไปกันเลยครับ
คุ้มค่าไหมคะน้ำตาลที่ตื่นเช้ามา
คุ้มมากแต่บอกบอกไว้ก่อนว่าเช้าตื่นยากมากขนาดตื่นต้องแบบตีห้าแล้วแบบ
ใช่ไหมคะ
แล้วหนาวอากาศหนาวมากค่ะที่นี่
แต่พอมาเห็นวิวข้างหลังของเรานะคะ ก็เรียกว่าคุ้มมาก เพราะว่าสวนตรงนี้หรือว่าโซนในที่มีชื่อว่า
ใช่แล้ว
Milford Milford Point เนี่ยนะคะ ข้างหลังเนี่ยเห็น Harbour Bridge แล้วก็ทะลวงลงไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น Opera House
Opera House
แล้วถ้าหันหน้าไปทางด้านซ้ายอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น Luna Park ส่วนถ้าหันขวาไปนิดนึงนะคะ
ขอไปอีกนิดนึง
ก็เป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าเออเป็นโซนที่คนรวยเขาอยู่กันใช่ค่ะ
อยู่ในเมือง
แล้วก็ติดน้ำเนาะ
อยากไปอยู่จังอะคริสซี่ซื้อนี้
ใช่ โอ้ไม่มีตังค์น้ำตาลขอ
<laughs> ไม่มี
ซื้อเราซื้อแล้วน้ำตาลจ่ายได้ไหม
อยากมาขอเรา
นะคะ
โอ
อ่ะแล้วตรง Milford Point ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็มีคนมาออกกำลังกายกันเยอะแยะมากมายแล้วก็
ใช่แล้วเป็นที่เป็นที่ปิกนิกเนาะของคนทั้งครอบครัวพาฟงพาแฟนมาหรือว่าจะมานั่งเล่นเหมือนคนข้างๆเราก็ได้แล้วก็
อ่า หรือว่าจะ
จะมีแบบว่ามีจูงหมามาเมื่อกี้แอบน่ารักจูงหมาจูงแมวมาเดินเล่นนะคะส่วนข้างหลังเนี้ยเขามานั่งปิกนิกกันอาจจะมีเตาย่างบาร์บีคิวกันด้วยหิวแล้วอ่ะ
ค่ะหรือว่าจะขี่จักรยานมาอย่างน้ำตาลก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว
อืมโอเค ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เรียกว่าน่าจะควรจะมานะกับ Milford Point
ใช
สำหรับ่ เห็นวิวที่เรียกว่าสำหรับเราเนาะเราคิดว่าเป็นวิวที่สวยที่สุดแห่งเมือง Sydney และเป็น iconic เป็นอ่าตัวแทนของเมือง
สวยอ่ะ
Sydney ได้เลย
ถ้าวันนี้เรามีเวลาอีกสักหน่อยนะปันอยากจะนั่งแบบว่า นั่งชมวิวอาบแดดอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเลยน้ำตาลเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่ามี
ฉันว่าแล้ว
schedule ที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ได้ปั่นแบบ กับแก๊งที่เรียกว่าสุดยอดแห่งเมือง Sydney กับเหล่าคนไทยนะคะที่แบบว่า
ใช่แล้วเป็นหนึ่งในนั้น จะพาเราไปปั่นเราถามตอนแรกเราถามว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะตามเขาทันไหมจะอันตรายไหมในการปั่นจักรยานในรอบตรงเมือง Sydney แล้วก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆเขาบอกว่าไม่เลยเพราะว่าจะมีหนุ่มๆประกบเราตลอดทางนะคะคริสตี
อืม ดูน้ำตาล้จะหน้าเยอะเป็นพิเศษนะคะงานนี้
ไม่ใช่เราห่วงความปลอดภัยของแก
เราตามสองสาวไปหาแก๊งจักรยานหนุ่มหล่อที่จะนำทริปเรากันวันนี้เลยครับ
ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามีไกด์พิเศษค่ะ สวัสดีค่ะพี่โต้ง
พี่เต้าสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัส
ะ
เอ้ยจะมาสวัสดีซ้ำอีกทำไมนะคะ ไม่ใช่แต่เราจะบอกว่าพี่โต้งเนี่ยเป็นเรียกว่าเซียนได้ไหมหรือว่าเป็น
เซียนนักปั่นจักรยาน
แกนนำ แกนนำเหล่านักปั่นจักรยานแห่งเมือง
กับ
Sydney
ใช่แล้ว
นะคะสำหรับคนไทยเลยพี่โต้งที่วันก่อนนี้เรามาคุยกันแล้ว แล้วพี่โต้งนี่เป็นแบบว่า
ใช่แล้ว
จิ๊บจิ๊บแบบมีแค่สามคันเท่านั้นเอง
แค่นี้ก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศดีๆของ
อ๋อแบบ
Sydney เดอะร็อกครับผม
ค่ะ เราจะไปเริ่มต้นที่
โอเค
The Rock กันก่อนเลยนะคะงั้นก็
let's go
โอเค งั้นพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวซี่นั่งแท็กซี่ไป
น้อง Sydney
อ้าว อ๋อ
นี่นี่แกแท็กซี่สีเหลืองพอดีปะ
อ๋อโอเค ไปแล้วเหรอปลดเรื่องแล้วโอเค ไปไป
คริสซี่และน้ำตาลก็พร้อมลุยกับพี่ๆแล้วนะครับ คริสซี่แค่ออกตัวก็ขาอ่อนแล้วครับ แล้วทริปนี้จะรอดไหมครับเนี่ย หลังจากเห็นอาการของสองสาวแล้ว พี่โต้งต้องรีบตามหนุ่มหล่อของแก๊งอีกคน มาช่วยกันปั่นปิดท้ายจักรยานให้สองสาวกันเลยล่ะครับ เส้นทางแรกที่เราเริ่มออกตัวในทริปนี้คือเส้นออกฟอร์ดสตรีทเป็นถนนสายที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของ Sydney ที่เราต้องแวะมาปั่นชมบรรยากาศกัน เป็นถนนที่มีคนพลุกพล่านมากๆครับ และยังเป็นแหล่งเดินช้อปปิ้งและร้านอาหารอร่อยๆอีกด้วยครับ เส้นทางที่สองพิธีกรปั่นกันนั้น ก็เป็นเส้นทางของเลนจักรยานที่อยู่รอบๆไฮพาร์คสวนสาธารณะที่ร่มรื่นและเก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลียครับ เป็นเส้นทางจักรยานที่น่าปั่นและปลอดภัยจริงๆครับ ปั่นกันมาเรื่อยๆจากออกฟอร์ดสตรีทมายังไฮพาร์คสองสาวของเราและพี่ๆก็ขอพักชมบรรยากาศรอบๆตัวก่อนนะครับ จุดที่สองสาวและพี่ๆจอดพักกัน เป็นจุดที่เรียกว่า share path คือเป็นทางไว้สำหรับคนเดินเท้าและคนใช้จักรยาน ได้ใช้เส้นทางร่วมกันครับ ส่วนบรรยากาศด้านหลังของพิธีกรคือ มหาวิหารเซนต์แมรี่ มหาวิหารเซนต์แมรี่ตั้งเด่นอยู่ใจกลาง Sydney ถัดจากไฮพาร์ค ซึ่งมีอายุกว่าร้อยปี เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดใน Sydney นอกจากนี้แล้ว ที่นี่ก็ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นอาคารสำคัญทางประวัติศาสตร์ และถือเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของออสเตรเลียอีกด้วยครับ เป็นมหาวิหารที่สวยงามและสง่าจริงๆครับทริปปั่นทริปนี้ยังไม่จบนะครับ พักเบรกกันสักแป๊บ แล้วมาติดตามในช่วงหน้ากันต่อครับ ว่าเส้นทางที่น่าประทับใจต่อจากนี้จะเป็นที่ไหนกัน